ครับ วันนี้ฮะพี่ๆนักข่าวครับชาวบ้านมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับก็มาร้องขอความเป็นธรรมที่กองปราบปรามครับเพราะว่าคุณยายเนี่ยอยู่ๆเสียที่ไป 45 ไร่ฮะ ครับเพราะว่าเสียที่ไปเนี่ยพูดง่ายๆเห็นเขาว่าเป็นญาติๆกันเนี่ยฮะตอนนี้ก็พูดง่ายๆว่าไม่มีที่อยู่ฮะ ไม่รู้ว่าไป ขบวนการเนี่ยไปเซ็นได้ยังไงเพราะว่าจริงๆแล้วเจ้าของที่เนี่ยเขาไม่ได้ไปฮะคุณยายก็งงไม่ได้ไปกรมที่ดินนะฮะอยู่ๆตกไปเป็นของญาติพี่น้องเฉยเลยทั้งหมด45ไร่ตอนนี้คุณยายเครียดไม่มีที่อยู่ฮะเขาจะมาไล่คุณยายภายใน2 เดือนครับเดี๋ยวผมจะให้ลูกสาวคุณยายเล่าให้ฟังว่าสาเหตุและที่ไปที่มาทำไมเป็นเพราะอะไรฮะเรียนเชิญเลยครับพูดเลยครับ ดังๆนะ
วันนี้ คือจะมาร้องเรียน ให้ทุกท่านนักข่าวมวลชนทุกๆคนได้ช่วยแม่หนูด้วย เพราะว่าหนูไปแจ้งความที่ไหนก็ไม่มีใครช่วยเหลืออะไรหนูเลย ซึ่งที่แปลงนี้เป็นที่ของพ่อสวัสดิ์ลินทองและนางสายใจสิงห์หลอดและหนูกับพี่ชายทั้งหมด 4 คน
ไหนนางสายใจคนไหน
คือแม่หนูนี่ค่ะ
คุณแม่นะนางสายใจ
ค่ะ
เจ้าของที่ดิน
ค่ะเป็นเจ้าของที่ดินและที่แปลงนี้มันเป็นสมบัติของพ่อของแม่หนูและพี่ชายหนู คือหนูอยากขอความเป็นธรรมค่ะ
ชายมาด้วยป่ะ
มาค่ะ
ยกมือขึ้นยกมือ
แต่หนูไปแจ้งความ วันที่ตำรวจเขามาไล่หนูนั้นเขาบอกว่า ไปหาหลักฐานมา หลักฐานอะไรของพวกคุณไปหามาว่าเป็นที่ของคุณอะไรอย่างนี้ และอย่างนี้จะให้เราไปหาใครคะเราไปหาใครไม่ได้
ที่ดินตรงเนี้ยเป็นที่ทำอะไรเพาะปลูก
หรือทำอะไรฮะ
หรือที่อยู่อาศัย
ทำอะไร
เป็นที่เพาะปลูกค่ะปลูกยางค่ะ
ปลูกยางหรือปลูกอะไร เกษตรกร
ค่ะเป็นเกษตรกรค่ะ
บ้านพักอยู่ในนั้นแบบมี
มีค่ะ
บ้านอยู่ในนั้นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
45 ไร่เนี่ยนะ
ค่ะบ้านเลขที่119เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวค่ะ
แล้วยังไงที่ดินเนี้ยเดิมเนี่ยเป็นของใคร
เป็นของแม่ค่ะ
แม่ได้มายังไง คุณแม่ได้มายังไง
อ๋อ ที่ดินเดิม
ดั้งเดิมเลยอ่ะ
แม่ซื้อมาจาก
ดั้งเดิม
พ่อบุญมาค่ะ แต่ตอนนี้พ่อบุญมาได้เสียชีวิตไปแล้ว
ซื้อมาเมื่อปีอะไรพ.ศ.
พ.ศ. 2528 ค่ะ
2528
ค่ะ
แล้วได้โอนไหมได้โอนโฉนดไหมตอนที่ซื้อมา
ตอนนั้นไม่มีโฉนดค่ะ
45 ไร่เนี่ยมันเป็นที่อะไรมีโฉนดหรือมีเป็นที่ดินของรัฐหรือเป็นอะไร
ตอนนั้นไม่มีโฉนดค่ะ
ไม่มีโฉนด
ค่ะ
ที่นคครับที่นค
พอ
เสร็จแล้วยังไงต่อก็ซื้อสิทธิ์ต่อมา
ไงต่อครับ
ซื้อสิทธิ์ต่อมาที่หนูมาในวันนี้ คือว่าหนูเอาเจ้าของที่ลูกของเจ้าของที่ที่ว่าหนูซื้อมาที่ตำรวจเขาต้องการว่าหาหลักฐานมา
พยาน
หาพยานมาว่าที่แปลงนี้เป็นที่ของนางสายใจสิงห์หลอดจริงหรือเปล่าวันนี้หนูก็พามาค่ะ
นางลูกสาว คนขาย
ค่ะพามาทั้งสองคนเลย
ที่ให้กับคุณแม่
ค่ะ
มาเป็นพยาน
ค่ะ
แล้วได้แบบได้พาไปให้ตำรวจที่เราแจ้งความมาไหม
ก็คือเขาไม่รับแจ้งความค่ะ
รับแจ้ง
เขาไม่ฟังอะไรเราเลยค่ะ หนูจึงมา ขอให้จ่าคิงช่วยค่ะ
ตอนซื้อเนี่ย คือตอนนั้นเราจะไม่เกิดยังคุณแม่ซื้อคุณแม่คุณพ่อ
เกิดแล้วค่ะ
ตอนนั้นยังเด็กอยู่ป่ะ
ค่ะ
คุณแม่คุณพ่อซื้อมาเท่าไหร่ตอนนั้นคุณแม่ซื้อมาเท่าไหร่ครับ20,000 บาท54 ไร่45 ไร่เนี่ยนะ ก็ชำระเงินให้เขาหมดเลย ทีเดียวแล้วมันก็กลายเป็นสินสมรสระหว่างคุณแม่คุณพ่อใช่ไหม แล้วยังไงมันเกิดปัญหายังไง
ก็คือตอนนี้ค่ะ คือว่าน้องสาวของแม่นั้น ได้มาสวมสิทธิ์ในที่ดินแปลงนี้
นางอะไรนะนางอะไร
นางทองจันตาลไทยสงฆ์ค่ะ
นางน้องอ่านนางทองจันทร์
ค่ะ
เขาไปทำยังไง
เขาเอาที่ดินแปลงนี้ไปออกโฉนดโดยที่แม่กับหนูกับพี่ชายไม่รู้ค่ะ
เอาโฉนด
พอมารู้ก็คือว่ามาโดนไล่ที่ แล้วเขาให้เวลาพวกหนู2 เดือน แล้วตำรวจที่มาก็บอกว่าไปหาหลักฐานมา ที่ดินแปลงนี้ว่าเป็นของคุณจริงๆแล้วคุณจะเอาอะไรไปสู้กับเขา ค่ะและตอนนี้ ก็มีกำนัน พาคนมากรีดยางในสวนยางของเราและเอาวัวเข้ามาเลี้ยงในสวนของเราแล้วก็มาปิดรั้ว ในพื้นที่ของเราเราไม่รู้จะไปหาใครแล้วค่ะ เราจึงมาที่นี่ ขอให้นักข่าวทุกคน
นักข่าว
นางอะไรนะไอ้น้าสาวเราอะนางทอง
นางทองจันตาลไทยสงฆ์ค่ะ
ตาลเนี่ย
ทองจันตาลไทยสงฆ์ค่ะ
ทองจันทร์เนี่ย เขาพักอาศัยอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ศรีสะเกษค่ะ
อ้าวแล้วเขามาเอาที่เราไป
ก็คือเขาบอกหนูว่าเขาจะดูแลแม่
เอาโฉนดได้
ดูแลที่ไว้ให้พวกหนู
ไว้ใจ
เขามาบอกปากเปล่า
ค่ะคือความไว้ใจ
บอกกับใครบอกกับแม่
ค่ะเขาก็บอกกับหนูด้วยค่ะ
แล้วก็ คุณพ่อไปไหนแล้วครับ
ตอนนี้พ่อหนูเสียแล้วค่ะ
พ่อเสียไปแล้วก็เหลือคุณแม่ก็เป็นเจ้าของ
ค่ะคุณแม่ก็อยู่คนเดียวค่ะ
ใช่ไหม ซึ่งน้องสาวคุณแม่ใช่ไหมทองจันเนี่ย
ค่ะ
เขาก็มีครอบครัวเขาอยู่
สาวแถว
เอง น้องสาวนางทองจันทร์
ทองจันเนี่ย
ค่ะ
เป็นน้องสาวเราใช่ไหม
ค่ะ
เขามาบอกเราว่าไง
เขาบ่บอกเขาบ่เว้า
ให้คุณยายพูดมา
อ้าวคุณยาย
คุณยายพูดมาไง ดูนี่ เขาเจ้าของสิทธิ์จริงๆก็คือคุณแม่ตอนนี้ใช่ไหม
มา
ถูกไหม
ไม่ต้องร้องครับไม่ต้องร้อง
คุณซื้อที่ดินในตรงนี้ที่เกิดปัญหาเนี่ย
อ่ะ คุณยายพูดดังๆครับ
คือน้องสาวฉันนางทองจันทร์การใจสง
ครับ
ดังๆ
ว่าให้ <coughs> ฉันนี่ไปคุยกับเจ๊กไปคุยกับเจ๊กเท่าไหร่ล่ะฉันบ่ฮู้ฉันบ่เคยได้ไปกู้หนี้ยืมสิน ฉันอยากได้ก็พากันหาเงินไปไถ่เอาเขาว่า แต่ฉันสิไปหาเงินบ่ไหน ย่างเขาก็บ่ให้กรีดอันไหนเขาก็บ่ให้เฮ็ด
วันที่ทองจันทร์เขา ไปออกโฉนดอ่ะเรารู้เรื่องไหมครับ
บ่ฮู้ค่ะ
เอา ไม่รู้เรื่องเลยเขา
แม่ไม่รู้หนูก็ไม่รู้พี่ชายก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่ได้บอกเราเลย
บ่ค่ะ
ไม่รู้ค่ะ
แล้วเขาเอาสิทธิ์อะไรไปออกอ่ะเขาไม่ได้อยู่อาศัยที่นี่ด้วย ถูกไหม
บ่ฮู้ค่ะ
ถูกไหมเขาไม่ได้อยู่อาศัยกับอะไรกับเราเลย
ค่ะ
แล้วเขาไปออกโฉนดได้ยังไง
บ่ฮู้ค่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้ค่ะ
เราไม่รู้ใช่ไหม
ค่ะหนูสองคนกับพี่ชายก็ไม่รู้ค่ะ
ไม่มีใครรู้เลยในครอบครัวเรา
ค่ะ
บ่
ค่ะ
จนเกิดปัญหาคือ
เขามาไล่ออก
คือเขามาไล่ที่ค่ะ
เขามาไล่ที่ใช่ไหม
ค่ะ
จ้ะ
ในทุนที่เขาเอา
เอาวัว
โฉนดจำนอง มาไล่ที่เราเอาวัวมาเลี้ยงในที่ของเราตรงนี้
ค่ะ ค่ะแล้วก็เอาคนมาตัดยางในสวนของเราค่ะ
ตัดยางของเราอีกยางเราปลูกก็มาตัดอีก
ค่ะ
เอาคุณยายอยากจะให้ตำรวจช่วยอะไร เดือดร้อนยังไงตอนเนี้ย
ขอให้แกได้ดินผู้ขาขึ้นมา
อยากต้องการที่ดินเราคืน
จ้า
ค่ะ แล้วหนูอยากแจ้งความด้วยค่ะ
แจ้งความเอาผิดใคร
แจ้งความจับนางทองจันทร์ตาลไทยสงฆ์ค่ะ
ฐานอะไร
คือว่า เอาที่ดินหนูไปทำ
ที่ดินคุณแม่คุณแม่ยังไม่ได้ยกให้เราไม่ใช่เหรอใช่ไหม
ยังไม่ได้ยกค่ะคือที่ดินของแม่เนี่ยค่ะ
ยังไม่ได้ยกให้เรา ที่ดินคุณแม่
เอาไปทำออกโฉนดโดยที่พวกหนูไม่รู้เรื่อง
แล้วนี่คือเจ้าของทรัพย์ก็คือ ยายคุณแม่เราใช่ไหมแล้วนี่คือคนเนี้ยที่เดือดร้อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยายเดือดร้อนนะครับ
โอ้เดือดร้อนบ่เดือดร้อนกินบ่ไป กินบ่ได้นอนบ่หลับก็แล้ว
นอนไม่หลับ
บ้านอยู่ที่ไหนตอนเนี้ยพักอาศัยที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้บ้านอยู่ที่ไหน
อยู่คลองลำซับตำบลแดงมุดอำเภอกาบเชิง
จังหวัด
สุรินทร์
แล้วพอเขามาเอาที่ไปในทุนมาเอาที่ไปเขาไล่เราเนี้ยแล้วเราไปอยู่ที่ไหนอ่ะ
ก็บ่มีบ่อนอยู่แหละจังดิ้นรนมาหาอันคุณคิง
ใครนะ
มาหาจ่าคิง
จ่าคิง จ่าคิงช่วยได้ไหมเนี่ย
นะ
จ่าคิงช่วยได้เหรอถึงมาหาจ่าคิง
มาหาจ่าคิงมาหาข่าวขอหายขาดนักข่าว
นักข่าว
ขอตำรว
ตำรวจด้วย
จช่วย
แล้วใคร
ความ
ตำรวจ
เอางูเอาไฟอะไรเป็ดไก่ไปเลี้ยงใครอ่ะ
กำนันเลาะ
นั้นหลอก ชื่อหลอกเหรอ่
ชื อจริงเพิ่นนั่น คุณกำนันศักดิ์
ไม่ต้องบอกกำนัน
ชื่อกำนันโอเคกำนัน
กำนัน
เอาอะไรไปเลี้ยง
เอางัวเอาควายไปเลี้ยงแล้วเขาก็ไปเฮ็ดผักตู้ไปติดป้าย ตอนนี้คนงานเขามากรีดยาง
บ้านมีบ้านอยู่ป่ะเนี่ยตอนเนี้ย มีบ้านอยู่ป่ะเขาขับไล่ใช่ไหม
นี่
เขาให้เวลา2 เดือนค่ะ
ใช้เวลา2 เดือนเขายื่นหนังสือมา
ค่ะ เขาไม่มีหนังสือไม่มีหมายศาลไม่มีอะไรเลย
เขาออกมา
เขาเดินมาบอก
ค่ะ ค่ะตำรวจมาก็ไม่มีใบอะไรมาเลย
แล้วเราติดต่ออะไรทองจันทร์นะเราว่าไง
ติดต่อไม่ได้ค่ะช่วงนี้
ทำไมอ่ะ
เขาไม่มาคุยเขาไม่อะไรเลยค่ะเขามีแต่
เขามีหลักฐานใช่ไหม ไหนกำนันเนี่ยในทุนที่เขามาดูเนี่ยเขาบอกว่าเขามีหลักฐานเหรอว่าเป็นเจ้าของที่เนี่ย
ค่ะเขาบอกว่า
เขาเอาอะไรมาแสดง
เขามี
เขาเอาโฉนดของนางทองจันทร์ค่ะ
หลักฐานอะไร อ๋อเป็นหน้าโฉนดของนางทองจันทร์ชื่อของนางทองจันทร์
ค่ะเขาบอกว่านางทองจันทร์
เราได้เห็นไหม ได้เห็นไหมเขาเอามาโชว์ไหม
เขาไม่โชว์ค่ะ
ไม่
เขาไม่โชว์เพียงแต่เขามาพูดบอกกับเรา
ค่ะ ค่ะ
เขาว่าไปโอนให้เขาแล้วเขาว่า
บอกให้เราให้คุณแม่เอาถึงว่าบ้านมีอยู่กันกี่คน
ค่ะ ก็อยู่กัน 3 คน 4 คนเนี่ยค่ะ
อยู่กี่คน 3 คน ลูกชายกับลูกสาว
แล้วก็หลานค่ะ
แล้วก็ หลานด้วย
ค่ะ
เดือดร้อนกันหมดเลย
ค่ะ
บอกพี่นักข่าวที่ว่ามีใครมากรีดยางเขาพูดว่ายังไงฮะ
คนที่มาถามวันนั้นค่ะคือว่าเขาจะมาถามหาป่ายางเขาบอกว่า ป่ายางกำนันเลาะสวนใหม่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อะไรต่อเลยครับ
ก็คือเขามาถามอยู่อย่างนั้นหนูก็บอกว่าอ้าวป่ายางกำนันเลาะที่ไหนล่ะอันนี้สวนของหนู มันไม่ใช่สวนของกำนันเลาะ คุณมาผิดที่หรือเปล่าหนูก็ว่าอย่างนี้ ค่ะ แล้วหนูก็คนที่มาตัดหนูก็มีถ่ายรูปถ่ายอะไรไว้ค่ะรูปวัวรูปอะไรค่ะ
ที่ดิน เก็บไว้เป็นหลักฐาน
ที่เขามาทำประตูหนูก็ทำไว้หมด
แทนที่เราจะได้กรีดยางทีนี้ปรากฏว่ายางก็ไม่ได้กรีด
ไม่ได้กรีดค่ะ
บ้านก็ที่ซุกหัวนอนมีอยู่ไหมเนี่ย
ไม่มีค่ะ
เอาแล้วไปอยู่ที่ไหน อยู่ที่ไหนกัน
ยังมีอยู่
อ๋อบ้านหนูยังมีอยู่ค่ะแต่ว่าเขาให้เวลาหนู2
แต่เขายังไม่ไล่
เดือน
ใช้เวลา2 เดือนนะ
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ2 เดือนแล้วเนี่ย
ก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนค่ะ
เพราะตำรวจที่สุรินทร์เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรนี่
ไม่ค่ะ
ไปศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดสุรินทร์
ก็ไม่มีอะไร
เขาบอก ให้ผู้ขาไปอยู่บ้านพักคนชรา
อ๋อยายไปอยู่บ้านพักคนชรา ใครๆให้คุณยายไปอยู่บ้านพักคนชราครับ
ศูนย์ดำรงธรรมอยู่อำเภอกาบเชิงจ้ะ
ครับ
มีที่ดินตั้ง45 ไร่แต่ให้ไปอยู่บ้านพักคนชรา
เขาก็บ่เบิ่งหนังสือบ่เบิ่งอีหยังเขาก็
เขาไม่ดูเอกสารอะไรเลยค่ะ
ชีวิตนี้มันลำบากนะยายนะ
จ้ะ
โอ้ เอา
จึงมาร้องขอตำรวจสื่อมวลชน ขอให้ช่วยหนูด้วย
ตำรวจกองปราบ
ขออนุญาตฮะเดี๋ยวจะมีเนี่ยมีตัวละครใหม่ครับอ่ะ
เอา นี่คือลูกสาวของ
เจ้าของที่
เจ้าของที่เดิมค่ะ
เล่าเลยครับเล่าเหยียบไป
คุณพ่อขายที่ให้กับคุณยายนะ
ค่ะ
ดังดังครับดัง
เราชื่ออะไรเราชื่ออะไร
สมหมายค่ะ
สมหมายนะ
ค่ะ
สองคนล่ะ
เจ้าของที่สองคนนะ
นี่เป็น
เป็นน้องสาวหนูค่ะ
อ๋อพี่น้องกัน
ค่ะ
มายืนข้างนี้
ที่เราจะมาเป็นพยาน
ใช่ค่ะ
ดาวไปยืนด้านนี้
ให้กับคุณยาย
ให้กับคุณยายว่าที่แปลงเนี้ยแม่หนูได้ขายให้คุณยายไปเมื่อพ.ศ.
อ่ะยายมายืน
2528 ในราคา
ขึ้นมา
20,000 บาท 45 ไร่ คุณ
ดังๆพูดดังๆ
ยายซื้อไปจริงค่ะ ซื้อไปจากแม่หนู
ตอนนั้น ซื้อจากแม่เรา
ค่ะ
แม่เราเนี่ยมีหนังสืออะไรที่เป็น
ไม่มีอะไรค่ะซื้อขายกันปากเปล่าพอขายเสร็จแม่หนูเขาก็ย้ายไปเลย
มันเป็นที่อะไรมันเป็นที่อะไร
มันเป็นที่ เขาเรียกอะไรนะคะ
ที่นค
ที่นคค่ะ
ที่นิคมสร้างตนเอง
ค่ะ
ตัวเอง ซึ่งไปจับจองกัน
ใช่ค่ะ
ไอ้สมัยนั้นเปล่าสมัยคอมมิวนิสต์เลยป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
สมัยคอมมิวนิสต์
สมัยคอมมิวนิสต์เลย
มันก็ไม่มีไอ้นี่ภาษีมีจ่ายภาษีอะไรกันไหม
ไม่มีอะไรเลยค่ะ
ภาษีดอกหญ้าอะไรก็ไม่มีไม่ต้องจ่ายเลย
ไม่มีค่ะ ตอนนั้นเขมรบุกค่ะ
เห็นบุก
ค่ะ
ใครจะอะไรไป
ค่ะ
ตั้งแต่ปี28
2528 ค่ะ
ยืนยันนะครับ
2528
ยืนยันค่ะว่าที่ตรงนี้เป็นของคุณพ่อบุญมาพ่อของหนูเอง ขายให้กับคุณยาย
เนี่ยคุณยายอยู่ด้านนี้ชี้ดิ
ขายให้กับคุณยายคนนี้ไปค่ะ
ชี้
อายุเท่าไหร่ตอนนั้นเธอ
อายุเท่าไหร่ฮะ
ตอนนั้นหนู8 ขวบจะ9 ขวบแล้วค่ะ
แต่ตัวรู้เรื่องแล้วเหรอ
รู้เรื่องแล้วค่ะ
รู้เรื่องแล้ว
หนูอยู่ป.3 ป.4 แล้วค่ะ
ผมก็เลยมาเป็นพยานให้
ใช่ค่ะ
อยากจะบอกอะไร
มีบอกอะไรไหมฮะเดี๋ยวจะให้ทนายเข้าบอก
อยากจะบอกกับคนที่ทำกับคุณยายค่ะคนแก่ๆคนหนึ่งกับ
ก็น้องสาวคุณยายใช่ไหมทำแสบ
ใช่ค่ะทั้งน้องสาวคุณยายแล้วก็คนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะ
เอาไปขายให้ในทุน เรื่องนี้
ว่าจิตใจคุณทำด้วยอะไรจิตใจคุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงต้องทำกันขนาดนี้กับคนแก่ผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ย
ก็เขาอยากได้ที่อ่ะตั้ง45 ไร่อ่ะ
ตายไปเอาได้ไหมคะ
ไม่ได้
เพราะฉะนั้น คิดใหม่เถอะค่ะ อยากจะฝากแค่นี้แหละค่ะ
โอเคขอบคุณมากขอคุณทนายเลยครับ
เดี๋ยวทนาย
คุณทนายเจใช่ไหมเนี่ย
ครับ
โอ้ตัวจริงหล่อจริงนะเนี่ย
เฮ้ยใครผมหลอกกว่าดีพี่จะไปพูดอย่างนั้นดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเค
อ่
ครับเดี๋ยว
โอเค
ผมขออนุญาตสรุปเรื่องนี้เลยนะ
ะพูด
ครับผม
ครับผมก็ เคสนี้นะครับก็เป็นคุณยายจากสุรินทร์แล้วก็ลูกสาวครับมาร้องเรียนทางที่เพจพี่จ่ายคิงแล้วก็สื่อมวลชนนะครับในกรณีที่ คุณยายนะครับอยู่ในพื้นที่นี้ครับเป็นที่ดินนคครับที่ดินที่สำหรับนิคมสร้างตนเอง
ไหว้ไหว้
จัดสรรไว้ให้เพื่อเกษตรกรนะครับในการทำกิน นะครับในการปลูก พืชหรือว่าทำกินต่างๆแล้วก็ที่ดินนะครับมีหลักเกณฑ์ก็คือถ้าเราครอบครองที่ดินเกินตามระยะเวลาที่นิคมสร้างตัวเองกำหนดไว้เราสามารถที่จะยื่นเรื่องขอออกโฉนดเป็นของตัวเองได้นะครับโดยกำหนดไว้คนหนึ่งไม่เกิน50ไร่นะครับซึ่งคุณยายเนี่ยอยู่ในหลักเกณฑ์ทุกอย่าง
กี่ปีอ่ะที่กำหนดไว้กฎหมายกำหนดไว้กี่ปียื่น
ปั๊บ มันมีหลาย step ครับมันมีแบบมันจะเป็นนค1นค2นค3นคละ5ปีประมาณ15ปีครับถ้าเกิน
แล้วของคุณยายนี่ไม่เคยยื่นเลยไม่เคยยื่นขอจดโฉนดเลย
ยังครับยังไม่เคยยื่นเลยคุณยาย
ยังไม่เคยยื่นเลยแต่ปรากฏว่า
ยัง ไม่ทราบเรื่องปรากฏว่าน้องสาวคุณยายครับ
น้องสาวแอบมาโฉบไปยื่น
น้องสาวคุณ ครับน้องสาวพร้อมกระบวนการซึ่งอาจจะเป็น
ไป
ราชการท้องถิ่นในพื้นที่นะครับหรือว่านักการเมืองท้องถิ่นนะครับที่รู้เรื่องนะครับในการออกโฉนดแล้วก็รู้เรื่องกฎหมายเป็นอย่างดีนะครับทำเป็นกระบวนการนำสิทธิ์ของคุณยายนะครับโดยที่เป็นน้องสาวเอาสิทธิ์ตัวนี้ครับไปออกโฉนดที่ดินจำนวน44ไร่ครับโดยมีการไปทำเรื่องที่นิคมสร้างตนเองนะครับ จากการสอบถามจากอดีตผู้ใหญ่บ้านนะครับก็ทราบว่ามีการไปทำเรื่องที่นิคมแล้วก็มีการเซ็นนู่นนี่นั่นกันนะครับให้น้องสาวคุณยายเป็นคนดำเนินการโดยที่คุณยายไม่รู้เรื่องเลย นะครับ สิ่งที่คุณ
เขาไปออกโฉนดของชื่อนางทองจันทร์ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับคุณยายไม่ทราบเรื่องครับ เพราะว่าคุณยายอยู่แต่ที่บ้านทำไร่ทำสวน
ก็คือกลายเป็นนางทองจันทร์เนี่ย เป็นเจ้าของที่ดินผืนนี้ไปเลย
ใช่ครับ
ออกโฉนดในนามของนางทองจันทร์
ถูกต้องครับ ลูกสาว
ไม่ได้อยู่อาศัยที่นี่เลย
ไม่ได้อยู่เลยครับ
เคยไหมเขาเคยมาเยี่ยมยายแม่
แค่รู้
ไม่เคย
ไม่เคย
แล้วเขารู้ได้ไงว่าเรามีที่ตรงเนี้ย เขารู้ได้ไงเขาถึงได้มาแอบฉกไป
ก็คือ แกเป็นน้องสาวของแม่แกบอกว่าหนูไปทำงานบางครั้งบางทีหนูไปทำงานแกจะดูแลแม่ดูแลที่ไว้ให้พวกหนู
ครับ พอทราบเรื่องไปออกโฉนดเรียบร้อยแล้วครับ ก็ มีการนำโฉนดที่ดินที่ออกเป็นชื่อน้องสาวคุณยายนะครับ ไปจำนองกับนายทุนไว้ครับ ซึ่งนายทุนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเกี่ยวข้องกับ นักการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลังจากจำนองไว้นะครับ มีนักการเมืองท้องถิ่นนะครับ ที่ยายอ้างว่าเป็นกำนันนะครับ เอาวัวควายแล้วก็เอาทีมงานนะครับ มากรีดยางในพื้นที่ของคุณยายทั้งหมดเลย แล้วก็มีการปิดหมายไม่ได้ปิดหมายครับ ติดป้ายว่าห้ามบุกรุก ครับ ซึ่งเอาจริงๆถ้าตามประมวลตามกฎหมายของเราเนี่ยครับ กฎหมาย เรื่องการบุกรุกหรือการขับไล่นะครับ มันต้องมีการฟ้องร้องบังคับคดีกันก่อนนะครับซึ่ง
ต้องไปหมายศาลมา
ใช่ครับต้องมีหมายศาลก็คือต้องไปฟ้องขับไล่
ใช้หน้าศาลมาครับ
ถูกต้องครับใช้อำนาจ
มาขับไล่เรา
ถูกต้องครับแล้วต้องมีหมายแล้วทุกอย่างเหมือนที่คุณยายแจ้งว่ามีตำรวจมาขับไล่ด้วย ซึ่ง
ตำรวจก็ร่วมมาร่วมด้วยนะ
ร่วมด้วยใช่ครับจริงๆตำรวจคุณควร
ท้องที่นะสภ.อะไร
สภอะไรฮะ
สถานีอะไร
สถานีบ้านแนงมุดค่ะ
สภ.
สถานีตำรวจภูธร
บ้านแมงมุด
บ้านแมงมุด
จังหวัดสุรินทร์
แนงมุดค่ะ
ปจวสุรินทร์นะ
ค่ะ
สุรินทร์ครับ
บ้านแมงมุดเอาเขาด้วยนะ
จริงๆนะครับ ครับก็คืออยากจะให้
ค่ะร้อยเวรค่ะ
ร้อยเวรมาแล้วมาบอกเรา
มาบอกให้ออกจากพื้นที่
ค่ะ มาสองรอบค่ะ
มาสองรอบบอกว่าออกจากบ้านเหรอ
ครับ
ค่ะ
มาบอกว่า
ออกจากที่ดินเหรอ
ครับออกจากบ้านแล้วก็คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตัดยางตรงนี้นะ
อ๋อ
ซึ่งเอาถ้าตามหลักกฎหมายพูดถึงเรื่องกฎหมายนะครับ มันต้องมีหมายมันต้องมีการขับไล่ทุกอย่าง แล้วที่เนี่ยมันต้องที่แปลงเนี่ยมันต้องโอนไปให้นายทุนก่อนนะอันนี้ในเรื่องกฎหมายนะครับ แต่คุณโยนมาไล่เขาเลยเนี่ย คุณไม่ดูเหรอว่ามันมีหมายศาลหรือเปล่า หรือว่ามีคำสั่งหรือเปล่า คุณจะมาไล่แบบใช้อำนาจ ในทางไม่ชอบแบบนี้มันไม่ถูกต้องครับ
แค่ฝ่ายหนึ่งไปแจ้งความก็
มาเลย
มา
ครับ
ไล่เขาเลย
ใช่ครับ แล้วก็ไม่ฟังข้อมูลรายละเอียด
ไม่ได้ดูเลยว่าสิทธิ์เป็นของใคร
จากคนที่อยู่ใช่ครับ ฝั่งทางคุณยายเนี่ยพยายามชี้แจงนะครับ แต่เขาก็ไม่รับฟัง จะไล่อย่างเดียวแล้วก็มาสองรอบแล้วด้วยนะครับทำให้คุณยายก็รู้สึกว่าตัวเองก็ไม่ปลอดภัยด้วยที่จะอยู่ในพื้นที่นั้น แล้วก็โดนโกงไปด้วยโดนน้องสาวเนี่ยครับเอาที่ดินไปออกโฉนดด้วย ก็เลยเป็นเหตุในวันนี้ที่จะมาร้องวันนี้ครับ
โอเคอาทิสรุปเลยครับ
ครับอย่างนี้ฮะ ผมขอฝากท่านมท.1ครับ ก็ฝากดูถึง กรมที่ดินนะฮะแล้วก็นักการเมืองท้องถิ่น มาเป็นนะฮะมาเป็นนะไม่ใช่มารังแกชาวบ้านนะฮะผมฝากให้ท่านมท.1ตรวจสอบข้อเท็จจริงเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายเลยฮะว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ย ยกตัวอย่างอ่ะ เจ้าของที่ไม่ได้ไปฮะลูกไม่ได้ไปเนี่ย1 2 3เนี่ย ทำโดยพลการเนี่ยรู้เห็นเป็นใจในขบวนการได้ยังไงฮะต้องตีโจทย์ให้แตกเผื่อว่ามีเคสเนี่ยเป็นตัวอย่าง เนี่ยฮะอยากฝากถึงกระทรวงมหาดไทยฮะนำโดยท่านมท.1ฮะเดี๋ยวหลังจากนี้ก็พาคุณยายพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบปรามครับแล้วก็ผมฝากท่านผู้บังคับการจังหวัดสุรินทร์นะสผอ.เนี่ยฮะอะไรนะ
บ้านแนงมุดค่ะ
บ้านแนงมุดนะฮะว่ามีข้าราชการเนี่ยตำรวจเนี่ย มาพัวพันเรื่องนี้หรือทำไมชาวบ้านไปแจ้งความคุณทำไมไม่รับสาเหตุอะไรฮะคุณต้องชี้แจงฮะผมก็ฝากไปถึงผู้บังคับการจังหวัด สุรินทร์ฮะหลังจากนี้ก็พาคุณยายพบพนักงานสอบสวนที่กองปราบหาแนวทางช่วยเหลือ ให้เอาที่กลับหรือยังไงก็ต่อไปครับ
ครับ
โชคดีนะครับคุณยายครับ
ลูกที่ตัดยางที่ส่ง
นี่ค่ะ
อืม
เดี๋ยวนะคะ ค่ะ
เนี่ยนะที่ในที่เราปลูกต้นยางไว้
ค่ะ ค่ะในที่เราค่ะ
กรีดได้แล้วโอ้โห
ค่ะอันนี้วัวค่ะ
เนี่ยเอาวัวเข้ามาเลี้ยง
ค่ะ
วัวเขานะ
ค่ะ
วัวใครก็ไม่รู้
แล้วก็อันนี้คลิปเสียงตำรวจค่ะ
อืม อ่า ตำรวจมาไล่เราเราก็ถ่ายไว้
ค่ะ
อืม
อันนี้หนูแอบไปถ่ายคนตัดยางค่ะ
โอเค
เดี๋ยวหนูให้ดูค่ะ
ปาดไปเลยมีอะไรไหม
อันนี้หนูก็แอบไปถ่ายเขาเหมือนกันค่ะ
แอบถ่ายมาโอเค โอเคเปิดไปเลย
ค่ะ
นี่ต้นยางของเรา
ค่ะ
นี่น้องชายพี่ชาย
อันนี้คนมาตัดยางค่ะ
อ๋อคนเยอะมากรีดยางเราเลย
ค่ะ
นี่เราปลูกเราให้ผลผลิต
ค่ะ
เรากรีดยางได้กี่ปีแล้วเนี่ย
10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้ว
ค่ะ
นี่ปรากฏว่าให้คนอื่นมากรีดยางเราเฉยเลย
อันนี้เขามาบุกรุกเราค่ะ
อืม
อันนี้รถกระบะ
อืม
ของทีมงานเข้ามาค่ะ
โอ้
เนี่ยค่ะคนงานเข้ามาตัดยางโดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย
โอเค
ค่ะอันนี้สวนยางของเราค่ะ
งั้นเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเราเข้าไปพบพนักงานสอบสวนนี่คุณยาย
ค่ะอันนี้ก็วัวค่ะ
อืมคุณแม่เรา อืม
อันนี้ก็คนงานของเขาค่ะ
อ่า
ค่ะ
อ่ะ
เนี่ยค่ะ
อ่ะโอเค พี่คิดลงไปขึ้นมา
เดี๋ยว ลูกชายเดี๋ยวเขาสแกนไม่ได้ทำเป็น เขาถือขึ้นมาทำงานถือ ขึ้นมาถือ ไอ้กล่องไหนนะพี่